สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า 7 วัน ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 10 ของรายการแล้วนะครับ ในลำดับแรกเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานีของกรุงเทพมหานครก็ดี หรือสถานีของกรมควบคุมมลพิษก็ดี จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กเริ่มขยับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในทุกๆสถานี แต่ในภาพรวมแล้วทุกๆสถานีนั้นยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อีกพื้นที่หนึ่งที่สำคัญนั้นคือพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจะเห็นได้ว่า โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนั้นเริ่มมีการขยับขึ้นของฝุ่นละอองขนาดเล็ก มีบางสถานีเริ่มเกินค่ามาตรฐานแล้ว เรามาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า 7 วันสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 20 จนถึง 22 มกราคม พุทธศักราช 2566 นั้น จะเป็นช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากช่วงสัปดาห์นี้ มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยอีกระลอกหนึ่ง ซึ่งไม่เอื้อต่อการที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กจะระบายออกไปจากพื้นที่ได้ โดยพื้นที่ที่ควรจะต้องเฝ้าระวังนั้นได้แก่พื้นที่กรุงธนเหนือกรุงธนใต้และกรุงเทพกลาง เนื่องจากตอนนี้ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ได้ลม และในช่วงสถานการณ์ที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นช่วงวิกฤตนะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็กจากพื้นที่ง่ายๆ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือการบำรุงรักษาเครื่องยนต์จากยานพาหนะของท่านโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และเรื่องที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับช่วงนี้มาก ก็คือการงดการเผาในที่โล่ง เพราะจากข้อมูลของจิสด้านั้นเราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการเผานะครับ รอบๆพื้นที่จังหวัดปริมณฑลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ เราก็เริ่มเห็นจุดความร้อนซึ่งเป็นจุดการเผาที่เกิดขึ้นนะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ อยากจะขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ในการติดตามข่าวสารและรายการสำคัญดีๆ จากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน จะได้ติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลดีๆ เพื่อไปใช้ในการวางแผนการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมต่อๆไปสำหรับทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ